ค่ะ วันนี้ก็มาเกี่ยวกับเรื่องการประกาศสอบของสำนักงานป.ป.ช.นะคะ ได้เปิดประกาศรับสมัครข้าราชการ 6 ตำแหน่งนะคะ รวมทั้งหมดถึง 200 อัตราเลยทีเดียว เป็นการรับสมัครรอบใหญ่อีกรอบนึงนะคะ ส่งท้ายปีเนาะ เป็นอีกสนามที่ให้ทุกท่านได้มาลองฝีมือนะคะ สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าไอ้ทุกตำแหน่งเนี้ยที่เปิดรับสมัครอะค่ะ 6 ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการนะคะ ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ และตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ หรือจะเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์ปฏิบัติงาน หรือว่าจะเป็นตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการเนี่ย ทุกตำแหน่งได้ค่าตอบแทนพิเศษไหม ก็อยากจะ confirm ว่าทุกตำแหน่งได้ค่าตอบแทนพิเศษนะคะ ดังนั้นก็เชิญชวนนะสำหรับใครที่เพิ่งจบใหม่หรือว่าอยากจะลองมาเปลี่ยนงานดูจากข้าราชการพลเรือนมาเป็นข้าราชการในสังกัดองค์กรอิสระนะคะ ของป.ป.ช.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระที่มีบำนาญนะคะทุกท่าน หลายๆท่านก็ยังสงสัยว่ามีบำนาญไหมแล้วทุกตำแหน่งได้ค่าซีไหมได้ค่าซีทุกตำแหน่งนะคะ แต่ว่าตำแหน่งที่จะได้สูงๆเลยจะเป็นพนักงานไต่สวนพี่ๆพนักงานไต่สวนนะคะ แล้วก็ตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็ลดหลั่นตามลงมาแบบเจ้าป้องนะคะ แล้วก็ตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการอะไรประมาณนี้ก็ได้พอๆกันเท่ากันนะคะ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> โอเคปอยก็ถือโอกาสว่าถือว่ามาบอกข่าวทุกท่านน่าจะทราบข่าวกันแล้วนะคะ แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนทุกท่านไปจนถึงบรรจุเหมือนเดิม แต่ว่าถามว่าจะมาอัปเดตความรู้อะไรไหม คงไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาพูดคุยปกติแบบตามประสาเพื่อนมาพูดคุยว่า มีเปิดสอบนะมาลองดูนะคะ แล้วนิติกรปฏิบัติการเนี่ยค่อนข้างเนื้อหอมตรงที่ว่า บัญชีเนี้ยจะเป็นบัญชีที่จะบรรจุทั้งจังหวัด เนาะทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ที่เป็นอัตราที่เราได้เพิ่มมาใหม่นะคะ แล้วปกติแล้วเนี่ยนิติกรปฏิบัติการเขาจะมีที่ส่วนกลางสนามบินน้ำนนทบุรีนะคะ แล้วก็จะมีประจำที่ภาคก็คือทั้ง 9 ภาคแค่นั้นนะคะ ที่เหลือเนี่ยตำแหน่งนิติกรจะไม่มีที่จังหวัดนะคะ แต่รอบนี้นิติกรน่ะจะมีทุกจังหวัด ดังนั้นน่ะสำหรับใครที่โอเคทำงานอยู่แล้ว แล้วอยากจะมาลองลุ้นโอกาสกลับบ้าน แล้วก็เป็นค่าตอบแทนที่โอเคระดับหนึ่งท่านในเทียบในสายวงการราชการเนาะก็มาลองนะคะ เป็นโอกาสที่ดีให้ท่านได้ลุ้นว่าจะได้เลือกที่กลับบ้านไหมนะที่เป็นบางที่ที่ทุกท่าน concern เนาะ ส่วนการรับสมัครเนี่ยก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาถึง 13 มกราคมนะคะ แล้วก็ แต่ว่าข้อจำกัดคือสามารถสมัครได้แค่ 1 ตำแหน่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมชำระตังค์ <laughs> ชำระตังค์นะคะ ทุกคนอยากเชิญชวนมาสมัครกันเนาะ มาลองข้อสอบดูนะคะ สำหรับใครที่ ยังไม่ได้ มีโอกาสทำงานราชการมาลองก็ได้นะคะ จริงๆ ถ้าในมุมมองไปเนาะปอยเป็นเด็กที่แบบ Gen เกือบๆ Gen Z อ่ะปอยเป็น Gen Y รุ่นสุดท้ายก่อนจะ Gen Z ดังนั้นปอยมีความครึ่งๆนะคะของ Gen เด็กรุ่นใหม่อยู่นิดนึงเนาะอยากจะเล่าอย่างนี้ว่า หน่วยงานราชการปอยผ่านมาประมาณหนึ่งเนาะ ที่เนี่ยจะเป็นหน่วยงานราชการที่ไม่ได้มีความเอื่อยเฉื่อยแบบที่เขาพูดกันในมุมมองปอยนะสำหรับมุมมองใครอาจจะมองว่าเอ้ยไม่ได้โอเคอะไรเงี้ยก็ปล่อยเขาไปแต่ในมุมมองปอยนะปอยรู้สึกว่าเป็นหน่วยงานที่ทำให้เราได้มีชีวิต โอเคในระดับหนึ่งคือ ถ้ามองว่างานไหนจะทำให้ชีวิตโอเคเหรอ นอกจากค่าตอบแทนที่ได้ตามกฎหมายแล้วเนาะ คือโอกาสในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็บรรยากาศในการพัฒนาตัวเองในองค์กรน่ะ พี่ๆเพื่อนๆในองค์กรพัฒนาตัวเองแบบอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่มีใครหยุดนิ่ง น้อยมากเลยนะที่จะแบบอยู่เฉยๆหยุดนิ่งไม่มีเลย ทำงานเช้าชามเย็นชาม ไม่เห็น ส่วนตัวเราไปไม่เคยเห็นแบบนั้นนะ สำหรับใครที่อาจจะแบบ รู้สึกว่าโอ๊ยราชการเอื่อยๆเฉยๆหรอไม่ active อยากจะบอกว่ามาลองดู แต่ว่าถามว่างานมันอยู่ under กฎหมายไหม มันก็คงต้องอยู่ under กฎหมาย มันไม่ได้รวดเร็วเหมือนกับงานเอกชนแน่นอน แต่ว่ามันไม่ได้แบบที่รีวิวกันว่าเฮ้ยอยู่งานราชการแล้วแบบมีมนุษย์ป้าเยอะๆ มีคุณลุงคุณป้าเยอะๆ ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ บรรยากาศค่อนข้าง เป็นองค์กรที่ด้วยความที่องค์กรตั้งใหม่ด้วยเนาะ ถ้าปปช.เนี่ย ครบรอบ 26 ปีป่ะคะ แต่ก็ก่อนหน้านี้จะเป็นปปป.อะไรประมาณนี้นะคะ ไปพูดเยอะเดี๋ยวพูดผิด <chuckles> ประมาณนี้ด้วยองค์กรที่องค์กรเกิดใหม่นะคะ วัฒนธรรมองค์กรหรือ culture อ่ะ มันไม่ค่อยถูก เขาเรียกอะไร ถูกฟรีซไว้อะ เราการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอกับปปช.ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เหมือนกันเนาะ ซึ่งหลายๆคนคงทราบว่าโครงสร้างองค์กรเปลี่ยน การโยกย้ายมีผลต่อการปฏิบัติงานกับโครงสร้างองค์กรใหม่นะคะ อันที่จะพูดอีกอันนึงไม่รู้พูดไปหรือยัง คือว่าเหตุผลที่เลือกมาที่นี่อีกอันนึงที่อยากเชิญชวนเนาะ ถ้าใครอยู่สายราชการแล้วเนาะ และลังเลแบบอยู่ที่เดิมมันค่อนข้าง ไม่รู้ว่าจะเติบโตได้ไหม อยู่ที่นี่นะคะ ทุกคนเนี่ย ถ้าสายวิชาการนะคะ ทุกคนสามารถเติบโตขึ้นไปถึงชำนาญการพิเศษหรือ C8 ได้ด้วยตัวของตำแหน่งของทุกท่านเองนะ เข้ามาแล้วเนี่ยมี ทางเดินให้ถึง C8 ติดตัวไปเลยนะคะ ไม่ต้องแย่งชิงเก้าอี้กับใคร แค่ประคองตัวทำรงตนให้อยู่ในร่องในรอยนะคะ ทำงานให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ถึงเวลาคุณสมบัติครบก็ยื่นผลงานสอบนะคะ ก็สามารถเติบโตได้ถึง C8 ส่วน C9 เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะมีตำแหน่งให้ เขาเรียกอะไร แข่งขันกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเหตุผลหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราโอเค ก็คือเราเห็นว่าเราเติบโตได้อะ แล้วก็ค่าตอบแทนอาจจะไม่ได้มากเท่าเอกชน หรือไม่ได้มากเท่าองค์กรที่ เกรด A ของกระทรวงการคลังที่เรากำลังอ่านหนังสือสอบกันอยู่ แต่ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องชีวิตการใช้ชีวิตก็โอเคนะคะ เราก็มีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง ไปเรื่อยๆ เห็นพี่ๆพัฒนาตัวเองเราก็ชื่นใจว่าเรามองตัวเองเห็นตัวเองในอนาคตอีก10ปีอีก20ปีข้างหน้าว่าเราจะเป็นแบบพี่เขาเนาะซึ่งพี่ๆหลายๆคนไม่ได้พัฒนาตัวเองแค่เชิงวิชาการเนาะอย่างพี่ๆเจ้าป้องอะจบนิติศาสตร์เพิ่มอีกใบหนึ่งเยอะมากแล้วบางท่านก็จบเนติบัณฑิตแล้วด้วยนะคะ อย่างเจ้านายปอยก็จบเนติบัณฑิตทั้งที่อยู่เจ้าป้องเนาะแล้วก็ หลายท่านก็เซอร์ไพรส์มากที่พี่หลายคน เลือกที่จะเรียนอย่างอื่นพัฒนาตัวเองเช่นเรียนแต่งหน้าเพิ่มอันนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวอะไรเงี้ยเรียนร้องเพลงเพิ่มเรียนคือทำ activity เพิ่มไปรู้สึกว่าชีวิตมันโอเคที่จะทำให้เราสามารถได้ไปทำ activity อื่นๆถึงแม้จะรับราชการเนาะเราแต่ก่อนเราอาจจะมองว่าเฮ้ยราชการดูไม่เก๋เลยดูแบบว่าต้องอยู่ในระบบที่มันคร่ำครึหรือเปล่านะคะก็อยากจะให้มาลองสัมผัสถ้าสมมติว่ามาสัมผัสแล้วไม่โอเคก็แค่หาที่ใหม่ไปต่อแค่นั้นเนาะ ประมาณนี้นะคะอย่างน้อยๆมีโอกาสแล้วลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูค่ะแล้วรอต้อนรับทุกท่านที่ปปช.นะคือปีนี้เป็นปีที่ปอยเริ่มมีคนทักว่า ดูคลิปปอยแล้วได้ตอนนี้ได้ทำงานที่ปปช.แล้วนะคือ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตเพราะปกติไปทำคลิปเนี่ย ในอดีตก็จะเป็นสัมพสามิตเนาะสรรพากรประมาณนี้ซึ่งเราไม่ได้อยู่ในองค์กรนั้นแล้วนะคะแต่ว่ารอบหลังๆมาเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาบรรจุใหม่เนาะซึ่งพี่ๆทุกคนที่บรรจุใหม่เนี่ยมีฝีมือเก่งมากทั้งนั้นเลยแล้วบอกว่าดูคลิปปอยแล้วก็ ได้มาเจอกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าขอบคุณมากๆนะคะที่มาทักกันชื่นใจมากแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะเอาไว้ก็เดี๋ยวมารอเจอกันเนาะเผื่อว่าใครที่ดูคลิปปอยแล้วบังเอิญได้บรรจุจังหวัดเดียวกับปอยก็ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับล่วงหน้าเลยค่ะเตรียมตัวให้ดีถือว่าเป็นโอกาสเนาะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีโอกาสที่อื่นก็ไปที่อื่นก่อนก็ไปที่อื่นเลยไปที่ที่เรารู้สึกว่าโอเคเนาะแต่นี้ปอยก็รีวิวให้ฟังว่าประมาณนี้อาจจะโชคดีด้วยว่าเจอสิ่งแวดล้อมดีในที่ทำงานของโดยส่วนตัวไปนะคะก็ไม่การันตีว่าทุกที่จะแบบดีแบบนี้เนาะมันก็แล้วแต่ว่าจะไปเจออะไรแต่ว่าถ้าเราแข็งแกร่งพอเนี่ยด้วยโครงสร้างองค์กรด้วยวัฒนธรรมองค์กรด้วย facility ต่างๆที่องค์กรมีไว้ให้มันไม่ได้ perfect นะแต่มันโอเคสำหรับวงการราชการในระดับหนึ่งนะ พูดได้แค่นี้ว่าโอเคเพราะว่าเราผ่านราชการมาสองที่เนาะกับอีกหน่วยงานกึ่งหน่วยงานของรัฐมาเนี่ยมันไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราขนาดนี้นะคะแล้วอันนี้เราสามารถที่จะOT เนี่ยก็คือทำได้เลยไม่ตระหนี่ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ perfect เท่าเอกชนหรือว่าไฮเทคเท่าองค์กรแบบ FBI อะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะถ้าเทียบกับที่อื่นที่ผ่านมาไม่ได้แย่เลยค่ะยังไงลองเข้ามาดูนะคะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะเดี๋ยวถ้ามีเวลาอ่านประกาศเดี๋ยวจะมาเมาท์กันว่า ถ้าตำแหน่งที่ปอยจะพอพูดได้ก็น่าจะเป็นตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีเนาะกับ นักประชาสัมพันธ์นี่ไม่แน่ใจกับนักนโยบายและแผนอะไรเงี้ยตำแหน่งที่กล่าวมาเนี่ยไปน่าจะ วุฒิไปอะสามารถสมัครได้ อาจจะลองมาพูดคุยกับทุกท่านดูนะคะว่า scope จะประมาณไหนเนาะจริงๆก็เดาๆไปกับทุกท่านนั่นแหละค่ะเหมือนเป็นเพื่อนกันไปเนาะโอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ยังไงก็เตรียมตัวนะคะ อย่าลืมสมัครกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ